เปิดประสบการณ์สุดหลอน จ่าย 150 บาท ทัวร์โรงแรมเรือร้าง 7 ชั้น โรงแรมสุดท้ายฝั่งขวา Koh Chang เปิด 3 เดือน นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ แห่ชมกันตรึม จนกลายเป็นไวรัล สถานที่ท่องเที่ยว จังหวัดตราด ขณะนี้พบว่าการทัวร์โรงแรมเรือร้าง 7 ชั้น บน Koh Chang กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่ชอบบรรยากาศสุดหลอน สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ บน Koh Chang ฝั่งขวา ที่กำลังอยู่ในกระแสสนใจ ของทั้งนักท่องเที่ยว คือที่โรงแรมกาแล็กซี่ที่มีลักษณะเป็นเรือสำราญ ขนาดสูง 7 ชั้น ตั้งอยู่ภายในโครงการ Koh Chang แกรนด์ลากูน่า ปัจจุบันเป็นโครงการร้าง และไม่มีการประกอบกิจการแต่อย่างใด แต่เจ้าของโครงการได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม โรงแรมเรือสำราญ ระหว่างการเข้ามาเล่นน้ำ และพักผ่อนบนชายหาดได้ โดยจะเก็บค่าเข้าชมเป็น2ประเภท คือ หากเข้าชมพื้นที่โครงการ Koh Chang แกรนด์ลากูน่า หรือเข้ามาพักผ่อนบริเวณชายหาดของโครงการ จะคิดค่าเข้าชมในราคา 100 บาทต่อคน แต่หากต้องการเข้าชมโรงแรมเรือร้าง 7 ชั้น จะต้องจ่ายเพิ่มอีก 50 บาท และสามารถเข้าชมได้ไม่จำกัดเวลาในทุกชั้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความน่าสนใจของโรงแรม จนทำให้ในทุกช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ แวะเวียนเข้ามาสัมผัสบรรยากาศความหลอนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติพากันเรียกโรงแรมแห่งนี้ว่า Ghost Ship หรือเรือผี โดยชั้น 1 และ 2 เป็นห้องประชุม และพื้นที่พนักงาน ส่วนชั้นที่ 3-5 เป็นห้องพักประมาณ 200 ห้อง ซึ่งบางห้องถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา ส่วนบางห้องที่ถูกเปิดทิ้งไว้ พบว่าภายในห้องยังมีทีวี ตู้เย็น น้ำดื่ม ผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัวและเครื่องเล่นในสภาพเดิม และชั้น 6-7 เป็นภัตตาคาร ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ทุกห้องและทุกชั้น สำหรับการเดินทางมาสถานที่แห่งนี้ เริ่มต้นจากท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวสับปะรด ตำบล Koh Chang ให้เลี้ยวขวา ขับรถตามทางไปเรื่อยๆประมาณ 27 กิโลเมตร จึงจะพบกับจุดหมายปลายทางคือโครงการ Koh Chang แกรนด์ลากูน่า ซึ่งเป็นโรงแรมสุดท้ายของ Koh Chang ฝั่งขวา โดยโครงการ Koh Chang แกรนด์ลากูน่า ตั้งอยู่ที่หาดคลองกลอย ตำบล Koh Chang อำเภอ Koh Chang จังหวัดตราด เริ่มดำเนินโครงการเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ Koh Chang กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว โดยมีโรงแรมเรือ 7 ชั้น เปิดให้บริการระดับไฮเอนด์ ซึ่งในครั้งนั้นเป็นที่นิยมของกลุ่มนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนัก แต่ต่อมาภาวะเศรษฐกิจไม่ดี จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารอยู่หลายครั้ง ประกอบกับเคยมีผู้ที่พลัดตกจากชั้น 7 ของโรงแรมจนเสียชีวิต จนเป็นที่มาของเรื่องเล่าขาน ถึงความน่ากลัว และความหลอน จนสุดท้ายต้องปิดให้บริการอย่างถาวรจนถึงปัจจุบัน สำหรับใครจะไปพักผ่อน แอดมินขอแนะนำ เที่ยว Koh Chang มีน้ำตกสวยๆหลายแห่ง มีชายหาดที่สวยงาม เม็ดทรายสีขาว น้ำใสราวกระจก ดื่มด่ำกับธรรมชาติ บนอุทยานแห่งชาติ Koh Chang สุดท้ายนี้ แอดมินขอกำลังใจ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ ถ้าไม่กด แอดมินจะปล่อยผีไปหลอก ฮ่าฮ่าฮ่า